โอเคครับ สวัสดี ทีนี้เจอกับ เอ หนึ่งสองห้า วันนี้ผมมาอยู่กับ รถเจ้าเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าของพี่ชายผมเองครับ จะไปลองขี่ครับ คันนี้เป็นสเต็ป ห้าสิบเจ็ด วาล์วอะไรไม่รู้จำไม่ได้ น่าจะวาล์วโซนะฮะ ลองดู feel ว่าจะเป็นยังไง ไม่ ตอนนี้ผมมาอยู่ต่างจังหวัดน่าจะมีทางให้ขี่เล่นอยู่ นี่นั่นคือเจ้าเวฟผมเอง ดึงโคตรดีอยู่ครับ ไปเดี๋ยวเราไปลองถนนใหญ่กันเลยดีกว่า สแมัชตามหลัง เราจะพาเจ้าเวฟร้อยของเราไป run-in ด้วย น้องผมมันห้าวมันอยากขับ <laughs> แต่ผมก็ได้โอกาสลองห้าสิบเจ็ดเผื่อเราจะมาทำเอ่อเจ้าเวฟร้อยยี่สิบห้าของเราเป็นห้าสิบเจ็ดบ้าง จะดู feel ว่าจะเป็นยังไง คันนี้เป็นรถของพี่ผมแล้วพี่ผม ตัวใหญ่ แล้วสเตอร์เขาค่อนข้างใหญ่ ก็น่าจะเป็นรถสั้นๆนะครับเพราะว่าเจ้าของตัวใหญ่ก็ต้องใช้สเตอร์ใหญ่ๆอยู่ สเตอร์ดันโลไม่ไหว ลองถนนแถวบ้านผมเนี่ยแหละครับ อาจจะไม่โดนตำรวจซิล ดูสแมัชวิบาก เดินโคตรดีครับ โอ้โหควันขโมงเลยอ้วน เฮ้ยได้อยู่นะห้าสิบเจ็ดเอาเรื่อง รถเยอะรถเยอะ เดี๋ยวรอรถรุ่น เด็กมันห้าว เดี๋ยวผมขอ ลอง ออกเลยดีกว่า ยกก่อนครับ เดินโคตรดี มันเดินเรื่อยๆ ช่วงแรกๆมีสำลักนิดๆ เป็นไง เป็นไง ได้อยู่ วนกลับ ไอ้แห้ง รอรถโล่งๆลองซัดเต็มไปเลยสักโลหนึ่งได้ดูว่าเกียร์สี่เป็นไง เพราะพี่ก็ยังไม่เคยลองเลย รถตอนเย็นมันเยอะ สแมัชไปก่อนเลยตื้อแมสยกล้อ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ห้าเจ็ดแซงแล้ว หน้าไม่ร้อยห้าสิบเลยฮะ ใช้ได้ห้าเจ็ดผมว่าแบบ วิ่งดีกว่ารถผมอะ เดินลึกดิ แต่ช่วงแรกๆมีสำลักสำลักนิดหน่อย แจ๋ว โอเค เดี๋ยวผมไปลองเจ้า เวฟร้อย